สำหรับทางด้านมุมแดงนี่เพชรสองทองภูมิสปอร์ตอายุ 12 ปีครับ เป็นลูกหลานจากฝั่งสปป.ลาวแขวงสะหวันนะเขต ก็ชกมาแล้ว 15 ครั้งครับชนะ 10 แพ้ 5 หัวหน้าคณะก็คือเสี่ยต๋องทองภูมิสปอร์ตนั่นเอง คู่ชกคู่ต่อมาครับเพชรกีต้า ก็มีชื่อจริงว่านางสาวชุติมาพืชศิลป์ 16 ปีครับคนนี้ นี่มาจากบ้านเลขที่ 9 ตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ชกมาแล้ว 19 ครั้งครับ ชนะ 15 แพ้ 4 หัวหน้าคณะก็คือท่านอาจารย์ธีรเดชสะสมนั่นเอง3 ฟอร์มหลังชนะคะแนนทางด้านน้องเปิ้ลแจ็คกี้ยิมที่หนองบัวลำพู ชนะทางด้าน เพชรรัชนก ที่นครราชสีมาหลังสุดน็อกเพชรนาเดีย ภูโต้งมวยไทยครับที่ชัยภูมิ วันนี้บอกว่ามั่นใจ 100% ขอให้โชคดีทั้งคู่นะลูก น้ำเงินนี่หนองบัวลำพู อายุห่างกันอยู่ 5 ปี มุมแดงนี่ 14 น้ำเงิน 19 ยกที่ 1 ครับ ดูยกแรกเลยโอ้โห ไม่ได้พูดพร่ำท เพลงแล้ว มีอาวุธออกมาแล้วโอ้ย เชื่อได้ว่าการฟิตซ้อมเตรียมตัวเกินร้อยแน่นอน เพชรสองก็โอเค เพชรกีต้าก็โอเค เดินเข้าหาเจ้าเพชรกีต้า โอ้โหมาควบคุมได้ยังไงโอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปยังเป็นมวยรอบ ไม่ว่าจะเป็นเพชรฟ้ารุ่ง เกียรติธนพัฒน์กับเพชรลลิตาชิดชนเยี่ยม ถ้ามียอดก็แจ้งด่วนตรงนี้เลย
แดงนี่ตาม นะครับสไตล์มวยก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเดี๋ยวมาดูว่า นะยกสองเพชรกีต้าชิงเดินอีกเหมือนเดิมครับ ส่วนเจ้าเพชรสองก็ต่อยตาม นะครับถนัดของตัวเองครับนี่ฮะมีค้ำแทงเข้ามาครับ สวยๆเลยฮะ มาแต่ว่าไม่ทำให้เพชรกีต้าย่อท้อแล้วครับขยับเข้าหา นี่ครับวางแข้งขวาดักมา ขวาคนละทีขวาคนละทีนี่ครับ ต่อยหมัดเตะขานี่ฮะมาใครจะแข็งกว่ากันมาเลย นี่ครับ นะ คู่นี้นี่นะครับ มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะบอกว่า ต้องคว้ารางวัลดุเดือดให้ได้เอามาแบ่งกันคนละ 3,000 นี่ครับ แล้วดูฟอร์มการชกนี่น่าสนใจเลยครับเพชรกีต้า ขยับเข้าหาสาวหมัด 1-2 ครับ เพชรสองก็รอโต้นะครับอย่างมีสติแล้วครับเดี๋ยวมาดูว่าใครทำได้ดีกว่ากันมาขวาเพชรกีต้าขวาเพชรกีต้าเพชรสองมีศอกซ้ายพุ่งเข้ามา
พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินลงไปครับลงไปล่างครับลงไปล่างนะพี่เลี้ยงมุมน้ำเงิน
โอ้โห สู้กันสนุกครับมานี่ครับขวาเพชรกีต้า
ลงไปล่างครับลงไปล่าง พี่เลี้ยงมุมน้ำเงิน
เพชรสองก็พยายามเตะขวาสกัดไว้
ลงไปล่างครับลงไปล่าง
มา เพชรกีต้านี่บล็อกหมัดครับแล้วก็ออกแข้ง ไม่ปล่อยให้ห่างแล้วครับเพชรกีต้าขยับหาเตะขวาแต่ว่าโดนเพชรสองถีบขวาสกัด้ไว้
ตีคนละอย่างอย่างไม่ถูกกัน โอ เพชรกีต้าไม่สนใจแล้ว
มา
ประเภทจับช่วงคอเดินเข้าหาครับ
เข้ามานี่ครับต่อยหมัด
เพชรสองนี่คอยตั้งแล้ว
ลำตัวครับมาเตะตัดล่าง
คอยโต้คอยสวนนะครับ
เพชรสองว่าไงเพชรสองถีบสกัดไว้เพชรสอง เพชรสองนี่ครับจดจดจ้องจ้องรอจังหวะแล้วถีบสกัดเอาไว้เพชรกีต้าเข้าไปต่อยท้องมานี่ครับถีบขวาสกัดเอาไว้ มา กลางยกแล้วถีบขวาแก้ถีบขวายังไงเพชรกีต้านี่ครับโดนถีบขวา เพชรกีต้า อยู่ห่างนี่ครับเข้าไปหานี่โดนถีบขวาสกัดไว้ หมดยกที่สอง
ความดุเดือดตรงนี้ไม่ยากนะลูกไม่ว่าจะเป็นมุมแดงน้ำเงินนี่
น้องไข่มุกครับ เดี๋ยวสมชื่อฮะ
ถูกคู่ถูกเวลาสมศักดิ์ศรีสมราคาสำหรับมวยรอบจริงๆวันนี้
นี่ครับ นวลองตอง คู่มวยดุเดือดตามที่ทั้งคู่ตั้งเป้าไว้ครับ
ว่าใครจะรับการชูมือ หนทางครึ่งทางพอดี
มาต้องร่วมมือกันฮะ
มุมแดงนี่เพชรสองทองคุณสปอร์ต
<laughs> นะครับ
น้ำเงินเพชรกีต้าอกีรเดช
เพชรกีตายังขยับเข้าหาวางแข้งขวาหลุดครับโดนเพชรกีตา โดนเจ้าเพชรสองถีบสกัดไว้นี่ครับถีบขวานี่ครับเตะ ตัดล่างแล้วเข้าไปสาวหมัดครับเพชรกีตา เพชรกีตาต้องเดินเร็วขึ้นนะฮะเพราะว่าต้องชิงหนีจังหวะถีบของเจ้าเพชรสองให้ได้ นี่ครับมาได้แล้วครับเข้าถึงตัวแล้วก็มีหมัดซ้ายขวา นี่ครับเตะหลุดก็โดนทงโทษครับเพชรสองวางแข้งขวาแต่ว่าพอเข้าในแล้วนี่เพชรกีตาพยายาม เด้งตีครับเพชรสองก็ขวางแล้วงัดศอกฮะ ยกสามแล้วครับนี่ครับดีกรีความมันนี่ เพิ่มขึ้นมาอีกระดับครับเพชรสอง ใช้ถีบขวาสกัดไว้เพชรกีตาขยับเข้าหา
ยาว เพชรสองคอยสกัดพยายามตียาวเหมือนกัน
พยายามออกแข้งขวาแล้วครับ
โอ้โห โอ้ เอาเหมือนกันแดงมีเข่าคอยแทงเหมือนกันครับเพชรสอง
นี่ครับจังหวะฝีมือนี่อยู่ที่แดงครับ
เพชรกีต้าขยับเข้าหาทีเดียว
จังหวะ เข้าไปทำนี่หลุดหลวมไม่ได้ครับเพชรกีตาได้หมัดครับ 1-2 นี่ครับถีบขวาเพชรสองถีบขวาสกัดไว้
ยาวอีกทีตียาวทีเดียว
นี่ครับแลกแข้งแล้วก็โดนถีบขวาต่อยหมัดขวาถีบขวาสกัดไว้เพชรสอง เพชรกีตา ดูว่าช่วงท้ายปลายยกสามนี่ครับ เข้าถึงตัวไหม นี่ครับเสียตองนี่ถูกใจครับนะลูกศิษย์ทำได้ตามแผนครับ นะดักถีบ
หมดยกที่สามครับ
ไม่ให้เข้าถึงตัวครับ
โอ้โห คู่นี้ด้วยนะครับเอาให้มันครบ5 ดาวลูกเอาให้สนุกเลย ยกที่สี่ครับ
มาเพชรกีตาเดินตามแผนครับนี่ฮะเดินไปบังแข้งแล้วก็ออก แข้งขวาโต้ขวาโต้ครับมาขวาคนละที ดูว่าใครจะ ขวาแม่นกว่ากันครับแต่ว่าถีบขวาของเจ้า
โอ้โห เข้ามาครับเพชรกีต้า
เพชรสองนี่ทำลายจังหวะได้ดีเหลือเกินครับเพชรกีตาขยับเข้าหานี่ฮะ
เพชรสองนี่คอยสกัดด้วยการตียาวเหมือนกัน
นี่ครับขวาหลุดแล้วก็โดนขวาโต้ครับขวามาโดนหมัดขวาตรงของเพชรสองเพชรกีตาร์ขวานี่ครับเตะขวาไม่ถึงแต่ว่าหมัดได้นี่ครับเพชรสองนี่ใช้จังหวะถีบขวาสกัดการเข้าทำของ
โอ้จังหวะ
เพชรกีตาร์ครับ
ให้ดูวิ่งกว่ากันเท่านั้นเอง
มานี่ฮะขวากับหมัดแล้วก็ชิงถีบแล้วครับ ต่อยฉลาดครับเจ้าเพชรสองนี่เดี๋ยวดูเพชรกีตาร์นี่ครับเข้าไปได้หมัดซ้ายขวา นี่ฮะพอถีบไม่ทันก็ถึงตัวแล้วครับ ขยับเข้าหาใหม่ มาครับนี่ฮะปล่อยจังหวะทิ้งไว้นานไม่ดีครับเพชรกีตาร์
โอ้โห
ยิ่งห่างยิ่งปล่อยโอกาสให้เจ้าเพชรสองตั้งหลักครับ
หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรครับมวยคู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเพชรกีต้าหรือว่าเพชรเกียร์ถอยหลังไม่ดีนี่ เดินเขาหาเยอะโอ้โห
โอ้ยนี่ครับ
เพชรสองใช้จังหวะที่จะยาวลูกนี้
ถีบ ยันลูกนี้นี่หงายหลังเลยฮะแล้วก็พุ่งเข้ามาเตะขวามา
หมอบยันหลังเข้าไปครับ
นี่ครับเพชรกีตาร์เดินไม่ทันใจแล้ววิ่งครับ วิ่งเข้าไปถึงแล้วไปหยุดแล้วออกแข้งขวานี่ฮะ
โอ้จังหวะจะเดินเขาหายทีนะเพชรกีต้า
มา
อยากขยับทำได้ทำไมลูก ต่อยได้ต่อยเลย
อุ้ยนี่ครับขวาขึ้นก้านคอเลยฮะ
โอ้โห
ชิงจังหวะออกอาวุธสวยครับเพชรสองดอกนี้
ให้กับมวยคู่นี้อีกครั้งหนึ่ง ก็อย่าลืมนะครับสนามมวยในโดมชิดชลคาเฟ่ โปรแกรมการแข่งขันออกมาเรียบร้อย 21 กุมภาพันธ์มาชม วันนั้นเป็นการชิงแชมป์มวยรอบทัวร์นาเมนต์ชายนะครับเรายังไม่มีการชิงแชมป์เป็นการพบ วันที่ 21 โอ้โทษด้วยนะครับ 21 คู่ชิงชนะเลิศ ใครชนะวันนั้นวันนี้เม็ดใครชนะได้ 100,000 คนแพ้ที่ 2 ระดับ 2 ได้ 50,000 บาท วันที่ 21 นะครับมวยรอบทัวร์นาเมนต์ชายรอบชิงชนะเลิศยกสุดท้ายยกที่ 5 ครับ ยกสุดท้ายยกที่ 5 ครึ่งทางแล้ว ดู จะไม่พอใจ จังหวะที่พยายามโอ้โห โอ้โห เพชรสองไม่ธรรมดาแล้วยิงแทงยิงแทง หมดยกสุดท้าย ขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่นี้ด้วยนะครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา
นี่ครับต่อยกันสนุก นะสมกับที่ได้
สปีริตน้ำจิตน้ำใจ
นะครับพูด
ท่านอาจารย์อุทัยสิริสำราญ
นะครับ นะให้ทัศนะไว้ นะครับแล้วก
รวบรวมคะแนนและก็ชูไปที่
็ นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
มุมแดงครับ
นะผลการแข่งขันนี่แดงครับเพชรสองทองพูนสปอร์ตเอาชนะ
เพชรสอง ทองพูนสปอร์ต
เจ้า
เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
นะเพชรกีตาร์อจิรเดชไปครับ